ตรงนี้เรียกว่าบรรณาลัยนะคะ อาคารที่มีแผนผังรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสร้างด้วยศิลาแลงเรียกว่าบรรณาลัย คือห้องสมุดที่เก็บคัมภีร์หรือหนังสือสำคัญทางศาสนาภายในอาคารพบฐานรูปเคารพ ซึ่งสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นรูปเคารพในศาสนาพุทธนิกายมหายาน บรรณาลัยหลังนี้สร้างขึ้นในพุทธศตวรรษที่ สิบแปด ตรงกับศิลปะขอมแบบบายน ในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด มหาราชองค์สุดท้ายของอาณาจักรขอมโบราณ นี่คือบรรณาลัยค่ะ นี่บรรณาลัย บรรณาลัยคือห้องสมุดนะคะ ห้องสมุดเก็บคัมภีร์ศาสนา นี่ค่ะ